มีคำถามหนึ่งนะครับถามว่าวิธีการรักษาการแก้ไข นะครับการติดเชื้อแบคทีเรียในปลานั่นเองนะครับซึ่งในปลานะครับการใช้ยาปฏิชีวนะหรือยาต้านจุลชีพเนี่ยแล้วก็มีการใช้กันอยู่นะครับเมื่อมีการติดเชื้อแบคทีเรียมีข้อบ่งชี้เนี่ยก็สามารถเลือกซื้อยาที่มีทะเบียนมาผสมอาหารตามฉลาก ได้นะครับแต่ข้อสำคัญเนี่ยที่มักจะถูกละเลยคือ ก่อนที่เขาจะติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมักจะมีสาเหตุโน้มนำมานะครับเช่นคุณภาพน้ำที่มันไม่ดีแอมโมเนียสูงไนไตรท์สูงอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าไม่จัดการให้เรียบร้อยเนี่ยมันก็ไม่หายเนาะการติดปรสิตภายนอกนะครับก็เป็นสาเหตุหลักที่ที่โน้มนำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียถ้าพวกปัจจัยเสี่ยงพวกนี้มันยังไม่ถูกกำจัดนะครับมันก็อาจจะยังรักษาไม่หาย อ่าต่อมานะครับเมื่อมีการให้ให้กินยาเนาะมีการกินกินยาผสมอาหารเนี่ยผสมตามหลักถูกต้องให้อย่างพอดีแล้วนะครับก็โดยบางคนนะบางทีอาจจะลืมโอ้กินไปสามวันแล้วก็มันดีขึ้นนะครับก็หยุดยาไปนะกินไม่ครบคอร์สก็อาจจะมีโอกาสทำให้มันไม่หายมีโรคกลับมาได้นะครับก็ต้องกินยาให้ ถูกต้องตามระยะเวลาเช่นยาเขาแนะนำว่ากินเจ็ดวันนะครับก็ต้องกินให้ครบเจ็ดวันถึงแม้ว่า อัตราการตายหรือการป่วยเนี่ยมันจะหายตั้งแต่สามวันแรกแล้วนะครับเพราะว่าถ้ายาได้ผลเนี่ยส่วนมากภายในสามวันอาการมันก็จะดีขึ้นมันก็จะหยุดตายนะครับก็จะเริ่มนะไม่ค่อยเห็นตัวป่วยเห็นตัวป่วยน้อยลงเห็นสภาพดีขึ้นนะครับก็ปรับคุณภาพน้ำนะครับระวังเรื่องปรสิตแล้วก็ใช้ยาให้ถูกต้องนะครับ